แม่หยัว ซีรีส์พีเรียดอิงประวัติศาสตร์ดราม่า แรงบันดาลใจจากแม่อยู่หัว ท้าวศรีสุดาจันทร์ องค์เดียวแห่งอโยธยา สู่หน้าที่อันยิ่งใหญ่ ที่เดิมพันด้วยอำนาจและหัวใจ แม่หยัวเป็นเรื่องราวของจินดา ธิดาของออกพระลพบุรี ผู้เลิศด้วยรูปลักษณ์และสติปัญญา เธอถือกำเนิดด้วยดวงชะตาที่สูงส่งเหนือคนทั้งปวง พร้อมรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการช่วงชิงบัลลังก์จากพระชัยราชาธิราช กษัตริย์นักรบแห่งอโยธยา กลับสู่เชื้อสายราชวงศ์ละโวของตน จินดาจำต้องถวายตัวเป็นหนึ่งในพระสนมเอกสี่ทิศทำให้เธอจำต้องพรากจากชายคนรัก นามว่าวามนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเดินทางเข้าถวายตัวในครั้งนี้ จินดาต้องเผชิญหน้ากับพระสนมเอกต่างเมืองอีกสามคน นั่นก็คือ จิตวดี ละอองคำ และตันหยง ที่ต่างก็ต้องการขึ้นเป็นพระอัครมเหสี ท่ามกลางการช่วงชิงบัลลังก์และอำนาจในครั้งนี้นำมาซึ่งเรื่องราวอันซับซ้อนและพลิกผันมากมาย โปรดติดตามในละครแม่หยัว ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ